สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องวิถีบ้านสวนชาแนลค่ะ หลังจากที่ห่างหายการลงคลิปไปหลายเดือนนะคะ มื้อนี้สิมาอัปเดตให้ทุกคนเบิ่งนะคะว่า ลูก KF31 ผสมกับแม่ไทยกลางจากคลิปเดิมนะคะ ตอนนั้นอายุได้แค่ 25 มื้อ ผ่านไปหลายเดือนนะคะ ตอนนี้อายุได้ 4 เดือนกว่าแล้วค่ะ สำหรับพี่น้องที่เลี้ยงงัวอยู่ตอนนี้นะคะ ที่เลี้ยงงัวไทยกลางเด้อค่ะ ที่ยังตัดสินใจบ่ทันได้ว่าจะผสมพ่อพันธุ์ตัวใดเนาะ ให้เอาวิดีโอนี้ไปประกอบการตัดสินใจนะคะ อันนี้เป็นแม่พันธุ์นะคะ ที่ยืนอยู่ข้างๆ กันเนาะ สำหรับพ่อ KF31 นะคะ ส่วนตัวคิดว่าทรงเม็ดสีลูกนะคะ เพราะว่าเบิ่งจากลักษณะแม่แล้ว แม่นี่ออกสีขาวมนๆ นะคะ แต่ว่าลูกออกมาแล้วมีสีแดงเนาะ แล้วก็โครงสร้างก็จะใหญ่กว่าแม่นิดนึงนะคะ หน้าตาก็จะไปทางพ่อเนาะ ให้เอาไปประกอบการตัดสินใจเด้อค่ะว่าเฮาสิได้หยังจากพ่อพันธุ์นี้เนาะ นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเอาออกไปเบิ่งข้างนอกเนาะว่าลักษณะท่าทางสิเป็นแบบใดนะคะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ตอนนี้เอาออกมาให้พี่น้องเบิ่งข้างนอกแบบเต็มๆ เลยนะคะ ลักษณะท่าทางโครงสร้างก็จะใหญ่กว่าแม่นะคะ คิดว่าถ้าอายุเต็มสาวแล้ว น่าจะมีลักษณะที่ใหญ่กว่าแม่อยู่นิดนึงนะคะ ก็บ่ได้ใหญ่แฮงนะคะ เพราะว่าเราผสมงัวไทยกลางเนาะ สำหรับพี่น้องนะคะที่สนใจที่จะเอาพ่อ KF31 มาผสมกับแม่ไทยกลาง ก็ให้เบิ่งนะคะว่าเฮาสิได้ลักษณะใด อันนี้เป็นแค่งัวที่บ่ได้ใหญ่แฮงนะคะ บ่ได้เอามาอวดนะคะพี่น้อง เพียงแต่เอามาให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ประกอบการตัดสินใจเพียงแค่นั้นนะคะ กระดูกขานะคะ ใหญ่เนาะ แล้วก็กระตั้งคอนี่ก็จะใหญ่คือกัน กกหางก็ถือว่าใหญ่ใช้ได้ค่ะ เม็ดสีนี่ดีนะคะ หนังก็หนาอยู่ สำหรับงัวแม่นี่นะคะ ให้กินหญ้านะคะ อาหารนี่จะบ่ค่อยได้ให้กินนะคะ ก็เลยบ่ได้หนาแฮงเนาะ แต่ว่าเฮาก็ให้กินอาหารเสริมเข้าไปอยู่นิดนึงนะคะ ถ้ามื้อใดมีหญ้าหลาย เฮาก็ให้กินหญ้า มื้อใดที่หญ้าบ่หลาย เฮาก็ให้กินอาหารเพิ่มเข้าไปนะคะ เอาล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนำแหน่เด้อจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ